ที่แปลงนี้สวยจริงๆค่ะทุกท่าน ใครที่มองหาที่ดินแนวบ้านสวน โดยเฉพาะบ้านสวนติดน้ำนะคะ บ้านสวนติดน้ำชายน้ำวันนี้จอมมีที่ดินมาตอบโจทย์แล้วค่ะ ที่แปลงนี้นอกจากจะถมแล้วก็คือติดน้ำทั้งด้านหลังชายคลองนะคะ แล้วก็คือด้านข้างก็ขุดบ่อขุดบึงบัวไว้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันค่ะ ตรงนี้คือหลังแปลงนะคะ ทุกท่านค่ะ หลังแปลงมีวิวทุ่งนาโปร่งๆโล่งๆแบบนี้ แล้วก็ติดน้ำนะคะติดชายคลองเลยค่ะ ตรงนี้เป็นคลองธรรมชาตินะคะ แล้วก็ ในแปลงที่ดินของเราณตอนนี้เราถมแล้วค่ะ ทุกท่านค่ะนะคะ อยู่ในล้อมรั้วเนี่ยค่ะ เป็นที่ดินขนาด 1 ไร่ 1 งาน 85 วา ณ ตอนนี้เราเสนอขายเพียง 1.69 ล้านบาทค่ะ ทุกท่านค่ะ ถนนหน้าแปลงตอนนี้เราลงหินคลุกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เป็นที่ดินที่ถมแล้วก็ดีงามมากค่ะ พิกัดคลอง10หนองเสือ เข้ามาจากเส้นรังสิตนครนายกถึงแปลงก็สักประมาณ 6 กิโลค่ะนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับท่านไหนที่ต้องการที่ดินติดน้ำติดชายน้ำติดชายคลอง ตรงนี้ค่ะทุกท่านหลังแปลงคือดีงามมากนะคะ วิวท้องทุ่งโปร่งๆโล่งๆอากาศดีมากแล้วก็ที่ดีงามก็คือว่าติดคลองน้ำติดชายน้ำตอบโจทย์สำหรับหลายๆท่านที่มองหาที่ดินแนวบ้านสวนแล้วก็ติดน้ำติดคลองธรรมชาติแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกท่าน ด้านหลังแปลงเราขุดบึงขุดบ่อไว้แล้วนะเป็นบ่อปลานะบ่อปลาหรือจะเป็นบ่อบัวก็ได้นะคะ สำหรับท่านไหนที่ต้องการที่ดินนะคะที่มีบึงบัวบ่อบัวบ่อปลาหรือว่าด้านหลังติดคลองน้ำติดชายน้ำแปลงนี้ตอบโจทย์มากค่ะก็ที่ดีงามก็คือว่ามีเพื่อนบ้านใกล้ๆกันนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆแล้วนะคะ นั่นหมายเข้าดูที่ดินด่วนๆ 062-157-4449 062-157-4449